สร้างสติกเกอร์เป็นรูปหน้าตัวเองส่งไปให้กับเพื่อนง่ายๆ
ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาสอนสร้างสติกเกอร์ที่มันเป็นหน้าตัวเองนะคะทุกคน ซึ่งเราก็สามารถ นำสติกเกอร์ที่เราสร้างเป็นหน้าตัวเองเนี่ยส่งไปให้กับเพื่อนทางแชททางอื่นๆได้นะคะ ซึ่งวิธีการก็ทำง่ายๆเลย ให้เรากดให้มันแสดงแป้นพิมพ์ขึ้นมาและให้เรากดไปที่อีโมจิของเราค่ะ ให้เราเลื่อนมาที่ตัวนี้นะคะ สติกเกอร์นะ ปั๊บปุ๊บ และทุกคนก็จะเห็นเครื่องหมายบวกนะคะ เครื่องหมายบวกนะ ตัวนี้ให้เรากดเข้าไปค่ะ จากนั้นเขาจะเด้งแอปให้กับเราเพื่อให้เรามาดาวน์โหลดนะคะ ก็ให้เรากดติดตั้งแอปนั้น แต่ก็รอสักครู่ค่ะ รอสักครู่ไม่มีนะคะ ตัวนี้ไม่มีไวรัสนะ จากนั้นให้เราทำการกดเปิดค่ะ ทีนี้เขาจะให้เราสร้างอวตารนะคะ กด สร้างอวตาร เลือกวันเกิดค่ะทุกคน ไปเลย ก็ใส่อีเมลนะคะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จากนั้นสร้างรหัสผ่านสำหรับการสร้างสติกเกอร์ของเราค่ะ กดลงทะเบียน ต้องมีตัวอักษรนะคะทุกคนตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขนะ อย่างน้อย 6 ตัวด้วยกัน จากนั้นก็เลือกเพศ ว่าเราเนี่ยเป็นเพศไหนปุ๊บ แล้วก็กดดำเนินการต่อ เขาจะให้เราเซลฟี่นะคะ กดขณะใช้แอป ถ้าโอเคแล้วกดถ่ายได้เลยนะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ เขาก็จะประมวลผลหน้าของเรามาในแบบสติกเกอร์ ว้าว โอ้โห มาแล้วค่ะทุกคน จากนั้นก็ให้เราเลือกสีผิวของเราค่ะ เลือกตามความชอบของเราได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีผมนะ เราแบบไหนเอ่ย ก็เลือกได้เลย เสื้อผ้า ใส่แบบไหน จากนั้นถ้าโอเคแล้วกดบันทึกอวตารของเราค่ะ มาที่ตัวนี้ก็มาได้ถูกแล้วก็กดคำว่าบันทึก ปั๊บ นี่ จากนั้นเปิดคีย์บอร์ดค่ะทุกคน เปิดใช้งาน เพียงเท่านี้นะคะ กดย้อนกลับเลย กดออกได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปกดเปิดอนุญาตนะ จากนั้นมาที่แป้นพิมพ์ของเราค่ะ ไปที่อีโมจิแป้นพิมพ์ ไปที่ตัวสติกเกอร์ และเรารอสักครู่นะคะ สติกเกอร์รูปหน้าของเราที่เราสร้างมาเมื่อกี้จะมาโชว์อยู่ในตรงนี้ นี่ ว้าว มาแล้วค่ะทุกคน เราก็จะได้สติกเกอร์ที่เป็นหน้าตาของเราเลยนะคะ นี่ กดส่งได้เห็นไหม เรียบร้อยง่ายๆกันเลยสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ